ดวงหทัยมังกรตอนที่ สิบสอง พิธีแต่งตั้งฮองเฮาที่ถูกจัดเตรียมอย่างเร่งรีบก็ถูกจัดขึ้นภายในวันนี้ ว่าที่ฮองเฮาเดินเทียบข้างฮ่องเต้อย่างสง่างาม มือบางจับมือหนาแน่นด้วยความตื่นเต้น ใจเต้นจนจะระเบิดอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่าพิธีแต่งตั้งจะยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ เหล่าเสนาบดีทั้งซ้ายและขวาต่างจดจ้องมองมาที่นางโดยตลอด อย่าได้กังวลไปเลยซินเอ๋อ เหวินเว่ยหลงกระซิบบอกเธอเบาๆ จับมือบางก้าวขึ้นไปบนบัลลังก์พร้อมกัน พร้อมกับหันกายมามองเหล่าขุนนางที่ย่อกายถวายความเคารพ ขอฮ่องเต้ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ขอฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันพันปี เสียงขุนนางต่างดังขึ้น หลังจากจบพิธีแต่งตั้งฮองเฮา จางฮองเฮาได้ย้ายไปยังตำหนักใหม่ ซึ่งไม่ห่างจากตำหนักของเหวินเว่ยหลงมากนัก ตำหนักสำหรับฮองเฮานั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่และยังมีอุทยาน ดอกไม้เป็นของตนเอง สิ่งนี้แหละที่ทำให้จางฮองเฮาถึงกับยิ้มไม่หุบ การเป็นฮองเฮาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ฝ่าบาทจะเสด็จแคว้นเฟยเมื่อไหร่พะยะค่ะ หยวนกงกงที่เดินตามเหวินเว่ยหลงและจางฮองเฮา เอ่ยถามเหวินเว่ยหลง เพราะเหลือเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้น ข้าจะเดินทางพรุ่งนี้เช้า ข้าจะพาจางฮองเฮาไปด้วย ดูสิว่าเจ้านั่นมันจะทำหน้ายังไง ฝ่าบาทจะไปแคว้นเฟยทำไมหรือเพคะ จางฮองเฮาถามอย่างสงสัย เจ้านั่นมันเทียบเชิญข้าไปงานพิธีแต่งตั้งฮองเฮาน่ะสิ เจ้านั่นใครหรือเพคะ จางฮองเฮายังไม่หายสงสัย ก็ฮองเต้เฟยเส้นหยางแคว้นเฟยยังไงล่ะ ว่าที่ฮองเฮาคือองค์หญิงผิงเหมยเหลียน เจ้านั่นเทียบเชิญข้าไปงานเลี้ยงฉลอง เพื่อเยาะเย้ยข้า น่าเสียดาย ข้าได้แต่งตั้งเจ้าเป็นฮองเฮาก่อนมันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ที่ฝ่าบาทรีบแต่งตั้งหม่อมฉันก็เพราะเรื่องนี้หรือเพคะ จางฮองเฮาเอ่ยอย่างน้อยใจ ไม่คิดเลยว่าเขาจะแข่งกับฮ่องเต้แคว้นเฟย ว่าใครจะมีฮองเฮาก่อนกัน ข้าคิดจะแต่งตั้งเจ้านานแล้วถึงไม่มีเรื่องแข่งขัน แต่งตั้งฮองเฮา ข้าก็ให้เจ้าเป็นฮองเฮาอยู่ดี เหวินเว่ยหลงโอบกอดเธอ โดยไม่อายสายตาหยวนกงกงเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างไรหยวนกงกงก็รู้หน้าที่ดี รีบออกจากตำหนัก ปล่อยให้ทั้งคู่อยู่กันตามลำพัง เจ้าอยากเดินเที่ยวตำหนักใหม่ของเจ้าไหม อยากเพคะ ฝ่าบาทเดินกับหม่อมฉันนะ แน่นอน ข้าจะพาเจ้าดูไปให้ทั่วเลย เหวินเว่ยหลงจูงมือฮองเฮาเดินดูทั่วตำหนักอย่างที่พูดจริง ทั้งสองคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หยวนกงกงและชางหลิวตามแอบมองอยู่เงียบๆ ก็ลอบยิ้มอย่างดีใจ ที่จะไม่มีอะไรมาขัดขวางอีกแล้ว และก็หวังว่าจะเป็นข่าวนี้อีกนาน ในช่วงเช้าของอีกวันเหวินเว่ยหลงและจางฮองเฮาได้ออกจากวังไปยังแคว้นเฟยอย่างยิ่งใหญ่เสียงดนตรีแซ่ซ้องดังไปทั่วชาวบ้านต่างออกมากล่าวสรรเสริญกันอย่างปิติยินดีจางฮองเฮาที่นั่งอยู่ในเกี้ยวคันงามเลิกม่านดูชาวบ้านที่นั่งคุกเข่ากล่าวคำสรรเสริญการเดินทางไปยังแคว้นเฟยก็ไม่มีการหยุดพักเลยแม้แต่น้อยจางฮองเฮาถึงกับนั่งหลับอยู่ในเกี้ยว ส่วนด้านเหวินเว่ยหลงที่นั่งเกี้ยวคันหน้ามองดูพระราชวังแคว้นเฟยอย่างขำๆหากฮ่องเต้แคว้นเฟยรู้ว่าเขาพาฮองเฮามาด้วยจะทำหน้าอย่างไร ขบวนเสด็จฮ่องเต้เหวินเว่ยหลงพร้อมจางฮองเฮากำลังเข้าสู่เขตแคว้นเฟยฝ่าบาทพะยะค่ะฮ่องเต้แคว้นเหวินมาถึงแล้วพะยะค่ะ เสียงทหารองครักษ์คู่ใจของฮ่องเต้เฟยเซินหยางพูดขึ้นอืมข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละเจ้าไปบอกองค์หญิงพิงเหมยเหลียนให้ออกมาต้อนรับพร้อมข้าด้วย เฟยเซินหยางตอบมุมปากยกยิ้มขึ้นไม่นึกว่าสหายรักของเขาจะมาถึงเร็วกว่าที่คิดจริงๆ เฟยเซินหยางออกมาต้อนรับสหายรักของเขา พร้อมว่าที่ฮองเฮาองค์หญิง พิงเหมยเหลียน เฟยเซินหยางมองสหายรักของเขาที่มาพร้อมกับหญิงงามข้างกายที่จับแขนแกร่งนั่น เฟยเซินหยางขมวดคิ้วเข้าหากันทันทีหญิงงามตรงหน้าเขาสวมอาภรณ์สีทองปักด้วยดิ้นทองลายหงทองบนศีรษะประดับด้วยปิ่นหงทองคำหรือว่า ไม่เจอกันนานเลยเซินหยางเขาหวังว่าเจ้าจะสบายดีคำทักของเหวินเว่ยหลง เหยียดยิ้มที่มุมปากเมื่อเห็นสหายรัก มองจางฮองเฮาอย่างอึ้งๆแน่นอนข้าสบายดีช่างเป็นเกียรตินักที่ฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นเหวินให้เกียรติเสด็จมาร่วมฉลองการแต่งตั้งฮองเฮาของข้า เฟยเซินหยางโอบเอวบางขององค์หญิงผิงเมยเลียนพร้อมกับออกแรงดึงให้นางเข้ามาใกล้ๆเขา ข้าก็ลืมแนะนำให้เจ้ารู้จักฮองเฮาของข้านี่คือจางฮองเฮาซินเอ๋อนี่คือเฟยเซินหยางฮ่องเต้แคว้นเฟย เหวินเว่ยหลงแนะนำจางฮองเฮาให้เฟยเซินหยางรู้เช่นเดียวกับแนะนำเขาให้จางฮองเฮารู้จัก ถวายบังคมเพคะ จางฮองเฮาน้อมกายทำความเคารพสหายของเขาอย่างอ่อนโยน เจ้ามีฮองเฮาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฟยเซินหยางกัดฟันถามสหายรักก็เมื่อวานนี้เองเจ้าไม่คิดจะแนะนำว่าที่ฮองเฮาให้ข้ารู้จักหน่อยหรือเซินหยาง เหวินเว่ยหลงเอ่ยอย่างยิ้มยิ้มให้เซินหยางรู้ว่า เขารู้ดีว่าตอนนี้สหายรักของเขาคงอยากจะบ้าขึ้นมาที่แพ้ให้กับเหวินเว่ยหลงคนนี้ หม่อมฉันองค์หญิงพิงเมยเลียนขอฝ่าบาทและฮองเฮาทรงพระเจริญ หมื่นปีหมื่นหมื่นปีเพคะ องค์หญิงพิงเมยเหลียนไม่รอให้เฟยเซินหยางแนะนำ เธอรีบแนะนำตัวก่อน เฮ้อ ถึงข้าจะแพ้เจ้าในเรื่องนี้ แต่เรื่องต่อไปข้าไม่แพ้แน่ เฟยเซินหยางพูดออกมาเกือบจะเสียงดัง เรื่องต่อไปเจ้าก็แพ้อีก ฮองเฮาของข้าตั้งครรภ์ได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว คำพูดของเหวินเว่ยหลงทำให้จางฮองเฮาถึงกับหันไปมอง หน้าเขาอย่างตกใจ เธอนี่นะท้อง เฟยเซินหยางถึงกับอ้าปากค้าง นี่เขาแพ้อีกแล้วหรือนี่ ชิ เจ้าคงเดินทางมาเหนื่อยๆ ข้าให้คนเตรียมตำหนักต้อนรับเจ้ากับฮองเฮาของเจ้าแล้ว ส่วนคืนนี้เจ้ากับข้ามีเรื่องได้คุยกันยาว เฟยเซินหยางดึงมือองค์หญิงพิงเมยเลียน จากไปหลังพูดจบ เขาไม่อยากจะเห็นหน้าเหวินเว่ยหลงทำหน้าเป็นผู้ชนะให้หนักตา ฝ่าบาทหม่อมฉันเนี่ยนะท้อง เมื่อรับร่างของเฟยเซินหยาง และองค์หญิง จางฮองเฮาถึงกับต้องหันไปถามเขาอย่างเร็ว เอาเถอะนา เดี๋ยวเจ้าก็ท้องไปเถอะ ข้าอยากพักผ่อน เหวินเว่ยหลงและจางฮองเฮาเดินตามนางกำนัลของแคว้นเฟย ไปยังตำหนักที่ถูกจัดเตรียมไว้ เป็นตำหนักที่สมเกียรติจริงๆ เหวินเว่ยหลงโบกมือให้เหล่านางกำนัลออกไป จนตอนนี้เหลือกันเพียงสองคน จางฮองเฮาเดินสำรวจตำหนักไปทั่ว เป็นตำหนักที่งดงามไม่ต่างจากแคว้นเหวินเลยแม้แต่น้อย เหวินเว่ยหลงโอบกอดเธอจากด้านหลัง จมูกก้มลงซุกไซที่ซอกคอขาว ฝ่าบาทเพคะ ไหนบอกว่าจะพักผ่อน เธอพูดขัดขึ้น ทำให้คนตัวโตที่ซุกไซคอหยุดชะงัก นิดหน่อยเอง ไม่ได้เพคะ หม่อมฉันจะออกไปเดินเที่ยวเพคะ เธอสลัดจากการเกาะกุมของเขาได้จนสำเร็จ ก็ได้ก็ได้ คืนนี้เจ้าต้องรอข้านะ หลังจากที่ข้าดื่มกับเจ้านั่นเสร็จ เหวินเว่ยหลงก้มลงหอมแก้มเธอฟอดใหญ่ ก่อนจะปล่อยเธอไป เธอมองเขาที่ล้มตัวลงนอนบนเตียงยาวอยู่สักพัก ช้างลิ้ว เธอเอ่ยเรียกนางกำนัลคนสนิทที่อยู่ด้านนอก หม่อมฉันอยู่นี่เพคะฮองเฮา ไปเดินเที่ยวกับเรา เธอเดินออกจากตำหนักด้วยมีช้างหลิว ตามหลังอยู่ไม่ห่าง พลันสายตาของเธอก็เห็นองค์หญิงพิงเมยเลียน กับนางกำนัลเดินมา องค์หญิงพิงเมยเลียน จางฮองเฮาเอ่ยเรียกองค์หญิงพิงเมยเลียนไว้ องค์หญิงพิงเมยเลียน และนางกำนัลถวายความเคารพก่อนจะถามขึ้น มีอะไรกับหม่อมฉันหรือเพคะ ฮองเฮา ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่อยากให้เจ้าพาข้าเดินชมวังหน่อย จะได้หรือไม่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเพคะฮองเฮา องค์หญิงเดินขนาบข้างจางฮองเฮา พอเดินชมจนเกือบทั่ววัง จนมาหยุดที่อุทยานหลวงในวังหลัง ส่วนที่นี่สวยงามนัก ดอกไม้แข่งกันบานชูช่อ คงไม่งามเท่าฮองเฮาหรอกเพคะ องค์หญิงกล่าวชม องค์หญิงอายุเท่าไหร่กันหรือ จางฮองเฮาเอ่ยถาม เธอมั่นใจว่าคนตรงหน้าอายุน้อยกว่าเธอไม่กี่ปี หม่อมฉันอายุเพียงยี่สิบเพคะ ถ้าเช่นนั้นเรียกข้าว่าพี่จางก็ได้ เรียกฮองเฮาดูห่างเหิน ฝ่าบาทก็ทรงเป็นสหายกับฮ่องเต้เฟยเซินหยาง เจ้ากับข้าก็เป็นพี่น้องกันดีหรือไม่ จางฮองเฮาไม่คิดเลยว่าองค์หญิงจะอายุเพียงยี่สิบพรรษา ในขณะที่ฮ่องเต้เฟยเซินหยางจวนจะสามสิบพรรษา ห่างกันตั้งหลายปี ไม่ต่างจากเธอและเหวินเว่ยหลงจริงๆ เธออายุยี่สิบสอง ส่วนเหวินเว่ยหลงอายุเท่าๆกับฮ่องเต้เฟยเซินหยาง ทั้งสองกินเด็กหรือนี่ เพคะพี่จาง น้องขอถามอะไรพี่จางได้หรือไม่เพคะ ได้สิ ฝ่าบาทเหวินเว่ยหลงทรงมีพระสนมกี่คนหรือเพคะ หืม ก็มากทีเดียว แต่ตอนนี้ไม่มีเลยสักคนนอกจากพี่คนเดียวในวังหลัง เอ๊ะ จริงหรือเพคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น องค์หญิงผิงเมยเหลียนเอ่ยถามอย่างสงสัย พวกนางน่ะ ขี้อิจฉาริษยา วางแผนจะฆ่าพี่ แต่พี่รู้ทัน ประกอบกับฝ่าบาททรงรักพี่ด้วย พอจับได้ฝ่าบาทก็ทรงกริ้วใหญ่ ไม่เข้าข้างใคร จับพวกนางประหาร บางคนก็อยู่ตำหนักเย็น พี่จางช่างโชคดีเหลือเกินเพคะ ที่มีคนรักและเข้าข้าง ฝ่าบาทเฟยเซินหยางไม่รักน้องหรือ จางฮองเฮาเอ่ยถามอย่างสงสัย ไม่รักจะแต่งตั้งเป็นฮองเฮาหรือ ตำแหน่งสูงสุดในวังหลังถึงเพียงนี้ ไม่เลยเพคะ น้องมาอยู่ที่นี่ได้สองอาทิตย์เองเพคะ ครั้งแรกที่มา ฝ่าบาทให้หม่อมฉันอยู่ในฐานะเชลย แต่ก็ยังจัดตำหนักให้หม่อมฉัน สมกับตำแหน่งขององค์หญิงดีเพคะ แต่ แต่อะไรหรือน้องเมยเลียน พระสนมของเขาช่างมากมายเหลือเกินเพคะ ถึงจะมากมายแต่เขาก็มีพระสนมที่โปรดมากถึงสี่นาง อย่าได้กลัวไป เจ้ากำลังได้เป็นฮองเฮา พวกนางแค่สนม ตำแหน่งเจ้าสูงกว่าเห็นเห็น แต่น้องไม่กล้า ถึงตำแหน่งจะสูงแต่น้องก็เด็กกว่าพวกนาง ฝ่าบาททรงรักพวกนางด้วย องค์หญิงพิงเมยเหลียนตอบด้วยสีหน้ากังวล เจ้าพูดแบบนี้แสดงว่ารักฝ่าบาทเซินหยางเข้าให้แล้วล่ะสิ พี่จาง หม่อมฉัน หม่อมฉัน องค์หญิงพิงเมยเหลียนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าตอบ ใช้ความงามมัดใจแต่อย่าใช้ความงาม จงใช้สมองและวางแผนให้ดี เธอจับไหล่บางเบาพร้อมกับให้กำลังใจ ความงามสมองและการวางแผนหรือเพคะ เจ้าเป็นคนงาม หากแต่งนิดแต่งหน่อยก็งามขึ้นอีก เจ้าเป็นถึงองค์หญิง เจ้าย่อมมีความรู้มาก แต่สิ่งที่เจ้าควรศึกษาให้มากคือนิสัยของคน ว่าเขาเป็นอย่างไร ถึงจะดูออก เมื่อเจ้าคิดว่าจะวางแผนต้องทำให้รอบคอบจัดการแบบรวดเดียว น้องเข้าใจแล้วเพคะ ว่าสิ่งใดถึงมัดใจฮ่องเต้เหวินเว่ยหลงได้ เพราะพี่จางเป็นสาวงามที่มากความรู้นี่เอง พี่เชื่อว่าเจ้าก็ทำได้ เรากลับกันเถอะ จางฮองเฮาและองค์หญิงพิงเมยเหลียนที่กำลังเดินออกจากสวนนั้น ก็พบสนมนางหนึ่ง ลักษณะท่าทางการแต่งตัวคงไม่พ้นตำแหน่งกุ้ยเฟยเป็นแน่ จางฮองเฮาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ต่างจากองค์หญิงที่อยู่ข้างๆ ที่กำลังถวายความเคารพพระสนมผู้นั้น เหตุใดเจ้าไม่เคารพข้า พระสนมผู้มาใหม่นั้นพูดขึ้น เสียงแหลมๆนั่นทำให้จางฮองเฮาถึงกับปิดหู แล้วทำไมข้าต้องเคารพเจ้า เจ้าต่างหากที่เคารพข้า จางฮองเฮาเอ่ยตอบเสียงเย็น พระสนมผู้นี้ช่างไม่มีตาเสียจริงว่าเธอเป็นใคร น้องเมยเหลียนลุกขึ้นเถอะ อย่าได้เคารพนางอีก พรุ่งนี้เจ้าก็เป็นถึงฮองเฮาแล้ว อย่าได้เสียเวลาเคารพนางเลย จางฮองเฮาพยุงองค์หญิงเมยเหลียนขึ้น มองหน้าคนตรงหน้าอย่างไม่วางตา บังอาจนัก ข้าอยากจะตบสั่งสอนเจ้าเสียจริง พระสนมกุ้ยเฟย ยกมือขึ้นไม้จะตบจางฮองเฮา แต่ก็ต้องหยุดเมื่อจางฮองเฮาพูดว่า บังอาจนัก ข้าไม่นึกว่าพระสนมกุ้ยเฟยแห่งแคว้นเฟย จะมีกิริยาไร้มารยาทถึงเพียงนี้ ตาต่ำหรืออย่างไรว่าข้าเป็นใคร ฮองเฮาแคว้นเหวิน มะ หม่อมฉันมีตาหามีแววไม่ หม่อมฉันขออภัยที่ล่วงเกินฮองเฮาเพคะ พระสนมกุ้ยเฟยตาโตขึ้นมาทันทีที่เห็นปิ่นหงพร้อมกับอาภรณ์ลายหง ทองแห่งแคว้นเหวิน จึงรีบย่อกายเคารพ เฮ้อ ครั้งนี้ข้าจะไม่ถือสา เอาความไปเถอะ น้องเมยเลียน จางฮองเฮาเดินเชิดผ่านพระสนมกุ้ยเฟยไป ตามด้วยองค์หญิงพิงเมยเลียน ที่กำลังขบขันกับการกระทำของพระสนมกุ้ยเฟย ที่ตอนนี้กำลังหน้าซีด จางฮองเฮาและองค์หญิงพิงเมยเลียน เดินคุยกันมาจนถึงทางแยกที่ต้องกลับตำหนักของแต่ละคน จางฮองเฮาเดินกลับตำหนักพร้อมด้วยช้างลิวที่ตามติดห้อยสอยไปทุกที่ จางฮองเฮารู้แล้วว่าองค์หญิงเหมยเลียน เหตุใดจึงได้กังวลเรื่องพระสนมคนอื่นๆ ไม่เพียงแต่จะได้รับความรักของฮ่องเต้เซินหยาง พวกนางยังหาญกล้า คมว่าที่ฮองเฮาโดยไม่เกรงกลัวอะไรเลย